สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านค่ะวันนี้ก็มาพบกับเจซังพารวยอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้ใจจะพา FC มารับชมแนวทางหุ้นฮั่งเส็งนะคะ เช้าบ่ายวันที่ 23 เมษายน 2568 นะคะ FC ค่ะวันพุธค่ะ ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะคำเตือนค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ FC ค่ะแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้ FC ได้รับชมนี้ก็คือ เป็นการจอเด่นวิ่งลูดค่ะ แยกรอบเช้าและบ่าย ส่วน FC ท่านไหนไม่ชอบเลยตัวเด่นที่ใจวางไว้ให้ FC พิจารณาเลขเด่นประจำวันที่ท้ายคลิปได้นะคะ เลขเด่นประจำวันมีเข้ามีหลุดเหมือนกันทุกวัน แต่ FC จะสามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันนะคะ ก่อนอื่นใจจะพาไปดูวันที่ 22 ก่อนว่าเข้าหรือหลุด สำหรับวันที่ 22 นะคะ ใจให้เด่นอยู่ที่ 5 และ 4 รอบเช้านะคะ รอบบ่ายให้ 7 และ 6 รอบเช้ามา 7 3 9 7 5 เด่นมา 5 เข้าคู่ 5 7 7 5 นะคะ คู่ตัวเด่นเนาะค่ะ เลขเด่นประจำวันรอบเช้ามาเลข 3 รอบบ่ายจะให้ 7 และ 6 มา 2 3 2 1 8 รูดเบิดพี่น้องรอบบ่ายเลขเด่นประจำวันมาถึง 3 และ 8 เลยนะคะ ทุกคนวันนี้เลขเด่นประจำวันเดินดีทั้งวันนะคะ ทุกคนทุกหุ้นเลยนะคะ ทุกคนคะ แม่นบอกพี่น้องน่าจะใช่นะคะ ทุกคนเราไปต่อนะคะ วันที่ 23 ถ้าชอบก็ขอให้เฮงๆปังๆนะคะ ไม่ชอบผ่านนะคะ ทุกคนคะ สำหรับวันที่ 23 จากที่ใจคำนวณตัวเด่นได้จะได้ 1 และ 0 นะคะ รอบเช้า มาดูความน่าจะเป็น 1661 1551 1441 1 1441 1991 1771 1331 0110 0660 0550 0440 0990 0770 เด่นรอบบ่ายอยู่ที่ 6 และ 5 ค่ะ 6 นะคะสีขา 6116 6006 6996 6446 6336 6886 นะคะ 5665 5115 5005 5445 5995 5885 นะคะ ทุกคนค่ะ ประมาณนี้พี่น้อง รอบบ่ายจับบ่ได้เต็มสปริงปันใดนะคะ ทุกคนค่ะจับคู่หนึ่งเสียดายคู่หนึ่งเอ้าพี่น้องแล้วแต่ดวงก็แล้วกันเนาะค่ะ ถ้ามาเนาะพี่น้องเนาะมาดูคู่ตัวเด่นนะคะ ทุกคน1065 นะคะ ทุกคนค่ะ 1661 1551 0110 0660 0550 6 กับ 5 รอบบ่าย 6116 6006 5665 5115 5005 FC ขานี่ก็คือคู่ตัวเด่นระหว่างเด่นรอบเช้าและเด่นรอบบ่าย สามารถวิ่งเข้าวิ่งออกได้ทั้งรอบเช้าและรอบบ่าย FC ท่านไหนชอบคู่ไหนให้ท่านไปกลับด้วยทุกคู่นะคะ ทีนี้เรามาดูเลขเด่นประจำวัน เจะจับคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันให้ดูเดี๋ยวรอบละ4คู่นะคะ ทุกคนเลขเด่นประจำวันพุธอยู่ที่4กับ9วันพุธไม่มีเลขเบิ้ลประจำวันนะคะ ทุกท่านค่ะเลข4กับเลข9 FC สามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันสำหรับสายวิ่งสายรูดค่ะ เด่นรอบเช้า1และ0เด่นประจำวัน4และ9เป็น1441 1991 0ค่ะ0440 0990 6กับ5และ4กับ9เป็น6446 6996 5ค่ะ5445 5995นะคะ ทุกคนค่ะ ประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ มักก็ตามได้ค่ะ พี่น้องบ่มักบ่ชอบให้พี่น้องเลื่อนผ่านเนาะค่ะ ค่ะทุกคนค่ะสำหรับแนวทางหุ้นฮั่งเส็งวันที่ 23 เมษายน 2568 ใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้นะคะ ขอขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ FC ทุกๆท่านมอบให้ สำหรับวันนี้ใจขอให้ FC โชคดีค่ะโชคๆมันๆกันสุขุสุขคนพี่น้อง สวัสดีค่ะเฮงๆปังๆกันสุขุสุขคนเด้อพี่น้องเด้อ